นั่นนั่นนะ
เขาเรียกว่าอะไรนั่นน่ะตรงข้างหน้าน่ะ
นั่น นั่นนั่นนะ
นี่อะไร
เขาเรียกว่าอะไรลูกนั่นน่ะ
นั่นนั่นนะ
นี่อะไรนี่อะไร
นั่นนั่นนะ
ขนมปังนี่อะไรสีอะไร เนี่ย
สีเขียว
เนี่ยเนี่ยสีแดง่
ไม่ใช
เออ
อันเนี้ยเราเราอยู่บน
นั่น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 นะ
ร้องเพลงเหรอ
นั่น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 นะ นั่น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 นะ
คืออะไรอ่ะ
นั่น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 นะ นั่นนั่นนั่นนะ
<laughs> ไม่เอาลูกไม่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 สน
กินน้ำแล้ว
กินน้ำไหมนั่นน่ะเอามากินระวังระวัง
โอเค ไม่ ไม่
ข้าวปั้นคิดถึงใคร
กินน้
<laughs> ข้าวปั้นมีจุดยืนมากเลยข้าวปั้นคิดถึงใครครับ
ำ ย่า
คิดถึงใครครับ
ย่า
อืมข้าวปั้นมีจุดยืนมาก
โอ้โหไฟสวยไหม
สวยไหมครับอ่ะลูกปิดไม่ได้ค่ะขนมปังต้องปิดฝา
โอ้โห
เอาปิดฝาก่อนค่ะเร็ว ไหนไหนฝามันเอามาให้ป้าหน่อยเร็วลูก
ยิงเอง ใจเองได้
ไม่ปิดมันจะน้ำมาหกนะ เอามาปิดก่อนเร็วๆ เออ มาไหนไหนฝาขวดน้ำอยู่ไหนนี่ ไม่ปิดแล้วมันจะหกอ่ะน้ำอ่ะ โอ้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 ยดูวุ่นวายมากเลยเนี่ย โอ้ยเอาฝามาให้ป้าหน่อย ดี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 
กินน้ำ
ดู หืม
กินน้ำ
ไหนฝามาให้ป้าฝาให้ป้า เออนี่ไงฝาเขาเนี่ยเออกินกินกินนั่งดีๆค่ะนั่งดีๆโอเค ข้าบ้านคิดถึงใคร
สวัสดี อ้าว
บ้านคิดถึงใคร
อยู่ดีอ่ะ
หืม
ดีอ่ะ
ไหนย่าอยู่ทางไหนในย่าย่าเนี่ย ร้านย่าจำได้เปล่า ตอนนี้นะคะเด็กๆกำลังจะกลับกันแล้วนะคะ พ่อไปไหน
งาน
แม่ไปไหน
มิงกับรถ
แม่ขับรถเหรอ
ไป กับรถ
แม่ชื่ออะไร
ได้ก่อน
แม่ชื่ออะไร
เอ็ดน้ำมาม่า ไอ้มา
พ่อชื่ออะไร
ไอ้มา
โอ้ยลูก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 ระวังหัวระวังหัว เจ็บไหมเจ็บไหมพ่อชื่ออะไร
ที่เอ
พ่อชื่ออะไร
ที่เออะ
พูดไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวนี้ แม่ชื่ออะไร
ที่จริง
หืม
แต่ที่จริงอ่ะ
มาเดี๋ยวป้ากอดไว้เดี๋ยวร่วง ไปไม่รู้ เหนื่อยไหมไม่เล่นยางลูกไม่เล่นยาง กินข้าวไหมหิวข้าวไหม
จริงจัง
กินข้าวปะ
เอ้ยยังไม่ได้กินข้าวกันเลยนี่
มีจุ
อืมช่วงเวลานี้คือเขาต้องไปกินข้าว
ง
เนาะ กินข้าวไหมลูก กินน้ำให้หมดค่ะเดี๋ยวทำหก ง่วงยังง่วงยัง ง่วงไหม หิวนมไหม
แต่ก็ยังเอ๋ย
เตรียมรถเตรียมลงได้แล้วนะถึงแล้ว พี่นัทบอกว่าปล่อยตรงหมานี่แหละให้เดินไปเองดีไหม
เออเดินไปพร้อมกันเลยกัน
อืมเดินไปพร้อม
จอดตรงนี้
น้องหลังอ่ะ
กันแหละ อะไรคะ
ยังหลัง
ไม่ต้องแล้วค่ะลูกกำลังจะถึงแล้วไม่ไม่เอาน้ำมาลูกเดี๋ยวหกไม่ได้ขนมปังอย่าทำอย่างนั้น
อิ่มแล้วอย่านั่งนั่งหลัง
เอออิ่มแล้วเอาเอาฝามาให้ป้าก่อน
แต่ยังหลังอ่ะ
ไม่ต้องนั่งหลังหรอกมันถึงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนั่งนี่ก่อนเดี๋ยวรู้ไปเอาให้
โอ้ ยโอ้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 ย ไม่ต้องนั้นเลยให้ป้านกินน้ำป่ะอะ ป้านง่วงแล้วหาวแล้วนี่ อ่ะเอาหลอดขึ้นมาหยิบหลอดขึ้นมาลูก หยิบหลอดเอามือหยิบเอามือหยิบดีๆครับ
ไปไม่ได้นอนกลางวัน
ป้านนอนแล้วแต่นอนไปไปเอากินน้ำกินน้ำไม่เอาออกมาโซนอีกแล้ว ขนมปังไปทำอะไรลูก
เตรียมรองเท้า
ทำมันหนัง
อ๋อ